อร่อย แกเห็นมาใหม่อยากลองเลยแกนี่เลย โอ้เส้นกรึบ โอ้เส้นกรึบนั่นเองนะทำมา2ตัวเนาะก็คือเป็นแบบลวงมืออะไรนะ นี่เป็นไก่สไปซี่แล้วก็มีเป็นหม่าล่าอันนี้คือเรากินในนี้ได้เลยนะคือโคตรเก๋กินง่ายสะดวกสะดวกข้างในเขาจะมีตัวซอสนะฮะมีตัวเส้นกรึบแล้วก็ ส้อม โอ้ยซอสเข้มข้นมาก แบบมันมีความแบบฉ่ำๆน้ำอะดูแฉะๆนิดนึงนะ มันจะหอมมาก อร่อยอะ น้ำเขาอร่อย นี่เราลองอย่างหนึ่งอันนี้หม่าล่า อ๋อมันมีน้ำข้างในด้วยนี่นานิดนึง กินอันนี้แทนได้เลยมันเป็น feel มาม่าเลยแบบเราไม่ต้องกดท้องอืดท้องอะไรด้วยนะ นี่มาชิมกันหม่าล่า